เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะ ทำไมไฟล์รูปภาพบันทึกอะไรไม่ได้เลย ทำไมมันขึ้นหมดอายุ เรามีวิธีแก้นะคะ ก่อนชมคลิปนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องพวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการจัดเก็บข้อมูลใน Line Keep นะคะ หมดปัญหาไฟล์หาย ไฟล์หมดอายุ ซึ่งเวลาที่เราจะบันทึกภาพ แต่มันขึ้นว่าหมดอายุ กลายเป็นภาพนั้นหายไปเลย บันทึกอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวเราจะลองทำให้ดูนะคะว่าทำยังไง สมมุติว่าเราอยากบันทึกภาพนี้นะคะ ให้เราคลิกค้างไว้ แล้วกดคำว่า Keep จากนั้นเราก็เลือกรายการที่เราต้องการบันทึก เดี๋ยวเราจะลองเลือกทั้งหมดนะคะ พอเราเลือกแล้วเราก็กดบันทึกไปเลยนะ จากนั้นภาพทั้งหมดก็จะอยู่ใน Keep นะคะ หรือพื้นที่จัดเก็บของเรา เราสามารถกดไปดูพื้นที่จัดเก็บเราได้ที่ตรงนี้ หรือถ้าเราอยากเช็คพื้นที่เราก็กดไปที่ฟันเฟืองข้างบนนี้เลยนะคะ ซึ่งเราสามารถดูได้นะคะว่าตอนนี้พื้นที่จัดเก็บเรากินพื้นที่ไปเท่าไหร่แล้ว ซึ่งตอนนี้ใช้ได้ฟรีแค่หนึ่งจิกเท่านั้นนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะสามารถตรวจสอบรายการของเราได้นะคะว่าเราบันทึกรูปภาพหรือว่าลิงก์หรือบันทึกไฟล์ต่างๆ ไปเท่าไหร่แล้ว ถ้าเราไม่ต้องการแล้วเราสามารถลบทั้งหมดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขอย้อนกลับไปนะคะ เพื่อดูว่าคลังของเราตอนนี้มีไฟล์อะไรบ้าง ก็กดตรงนี้เลย นี่ค่ะ ไฟล์ที่เราบันทึกไปเมื่อกี้ก็เข้ามาในคลังเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือว่าลิงก์หรือไฟล์เพลงหรือไฟล์ Word ต่างๆ นี่นะคะ ก็รวมทั้งหมดในนี้เลย เพื่อนๆก็ไปลองใช้งานกันดูได้เลยนะคะ ฝากกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ